ถ้าเรายิงพลาดเราก็ออก คนที่ครบห้าครั้งอะ แต่ยิงปืนในสนาม
ไม่ถึง1 นาทีแล้วนะครับโค้ชพลินตอนนี้เน้นย้ำนะฮะจุดเทียนท่านกำลังจะเตรียมกดแตรเป็นสัญญาณปล่อยตัวทุกคนพร้อมนะโค้ชพี่ลองนะ
อย่าเหยียบเส้นนะ อย่าเหยียบเส้นนะครับเพราะฉะนั้นให้มันเคยชินนิดเดียวถ้าเหยียบแล้วมันหลุด
วิสุดท้ายของการแข่งขันเองก็ตามนะครับ
เอามีสมาธิกับการทดสอบ พร้อมไหม
ฟังในการนับถอยหลังนะแล้วฟังเสียงแต่ค่อยออก
เดี๋ยวนับให้ฟังเสียงแต่แล้วก็ออกเลย5 4 3 2 1เริ่ม
ปล่อยตัวไปแล้ว ครับจะทำการวิ่งก่อนนะครับ600 เมตรจะผ่านแนวยิง ในภาวะการทดสอบนะครับอีกประมาณ100 เมตรจะทำการยิงปืนรอบที่1นะฮะ นะครับก็จะเป็นรอบเปิดเกมนะครับระดับโลกก็อยู่ประมาณ9 วินะครับถึง12 วินักกีฬาไทยก็มีบางท่านทำได้นะครับประมาณ11 วิ ในระหว่างการทดสอบไม่อนุญาตนะครับให้ผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับเข้ามาในบริเวณครับผมขอเสียงปรบมือให้นักกีฬาโคราชด้วยครับ
คณะกรรมการ ปล่อยตัวนักกีฬาครับ
โอเคครับใกล้แล้วครับกรรมการทุกส่วนพร้อมนะครับตอนนี้นะครับ ครับใครหลงจับปืนที่ออกจากการแข่งขันเลยนะครับรอบที่1นะฮะ
ดูทุ่นนะลูก กล้องเอาทุ่นนะ ชิดลู่ชิดลู่นะ
ใส่รองเท้าใส่รองเท้า ถอดแว่น
ไม่ต้องชักสุดยอดแล้วชื่นชมกันระหว่างนักกีฬาครับ นี่นะฮะ คนหนึ่งวิ่งหนีคนหนึ่งก็ต้องวิ่งไล่ถึงจะเร็วนะฮะไม่ใช่ วิ่งไล่แล้วคนวิ่งหนีก็ผ่อนอย่างเงี้ยมันก็ช้าทั้งสองคนนะฮะ โอเคครับ นักกีฬา
ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ ได้มามีส่วนร่วมทำให้การทดสอบเนี่ยประสบผลสำเร็จนะครับ เพราะว่าการทดสอบครั้งที่นี้เป็นครั้งที่ 1นะครับ